สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสามารีวิวนะคะ เป็นเสื้อพีทรุ่นนี้ค่ะลูกค้าค่ะเป็นคอกลมนะคะ เป็นแขนกระบอกนะคะ ทรงมาตรฐานยอดนิยมนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้นะคะเขาจะมีความเก๋ตรงที่ว่าเขาจะแต่งเป็นเส้นนะคะ แบบนี้เนาะเป็นสีเทานะคะ และบริเวณตามเส้นนะคะ เขาจะติดเป็นเพชรๆแบบนี้ด้วยค่ะ ลูกค้ามาจนถึงแขนเสื้อเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณชายเสื้อนะคะ จะตัดขอบขาวกับขอบเทาแบบนี้นะคะ ด้านข้างใส่ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รอบอกได้ถึง สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ลูกค้า สีแรกคือสีเหลืองที่สาใส่นะคะ และเขามีสีเขียวสดค่ะ ลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวสดๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำค่ะลูกค้า สีดำเป็นสีมาตรฐานสียอดนิยมที่ต้องมีนะคะ อันนี้คือสีเหลืองค่ะ สีเดียวกับที่สาใส่เลยนะ และสีสุดท้ายนะคะ ลูกค้าขาเป็นสีแดงสดๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเสื้อรุ่นนี้นะคะ สามารถ capture แล้วก็ทักแชทหาสาได้เลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ